ด่วนนิดนึงนะครับ โอเค ก่อนอื่นทักทายทุกท่านก่อน สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Motorsportlives TV นะครับ วันนี้เป็นเทปประจำวันพุธที่ 1 กันยายนนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่ วันแรกของเดือนใหม่นะครับ ก็อยู่กับผมเช่นเคยเก๋าเกียรติยศพรหมหงส์ครับ บก.ของ motorsportlive.com แล้วก็วันนี้เนี่ยอยากแจ้งทุกท่านให้ทราบว่าเรามีน้องอูนนะครับที่จะมาเป็นแขกรับเชิญของเราด้วยนะครับ น้องอูนภัทรานิตบุญมีนะครับ ผู้สื่อข่าวกีฬา PPTV HD ตอนนี้น้องอูนเรารอสัญญาณจากน้องอูนอยู่นะครับ แล้วเดี๋ยวน้องอูนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะเชิญทุกท่านเข้ามา ได้คุยกับน้องอูนนะครับ วันนี้ประเด็นหลักๆนะครับก็ อยู่ที่ มาฟริก บีญาเลสครับนักบิดพ่อลูกอ่อนที่โอ้โห มีข่าวคราวแล้วก็กระแสข่าวมากมายเหลือเกินกับตัวเขาเนี่ย นะครับโดยเฉพาะข่าวการตั้งแต่การย้ายทีมนะครับรวมไปถึงปัญหาที่เกิดขึ้นกับยามาฮ่าท้ายที่สุดก็ได้ข้อสรุป มาร่วมงานกันกับทางด้านของอพริเลียนั่นเอง ดังนั้นวันนี้อพริเลียก็ได้ออกมา confirm แล้วนะครับว่าจะส่ง มาฟริก บีญาเลสเนี่ยลงบู๊ MotoGP ในสนามหน้าเลย แน่นอนมันเป็นข่าวที่แฟนๆทุกคนตั้งตารอ และผมเชื่อว่าในสุดสัปดาห์ข้างหน้านะครับ สนามหน้าเนี่ยจะมีขึ้นในวันที่ 10-12 กันยายนก็จะไปแข่งกันที่มอเตอร์แลนด์อารากอน ดังนั้นเนี่ยข่าวสารที่เราจะนำมาฝากในวันนี้หลักๆก็จะอยู่ในประเด็นของ MotoGP ในส่วนของ มาฟริก บีญาเลสนั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็ทักทายไปยังทุกคนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเตรียมข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ เพราะว่าวันนี้มันค่อนข้างด่วนนิดนึง เนื่องจากว่าข่าวของมาฟริก บีญาเลสเนี่ยมาแบบมาเร็วเคมเร็วมากนะครับ ประเด็นที่เราจะคุยกันก็ นี่เลยตามนี้เลยครับที่เอาขึ้นมาให้ดูอพริเลียครับยืนยันว่าจะส่ง บีญาเลสลงบิด MotoGP ในสนามหน้าเลย ดังนั้นเนี่ย ข่าวคราวความเคลื่อนไหวต่างๆนะครับ แล้วก็รายละเอียดเชิงลึกเบื้องหน้าเบื้องหลังเราจะได้มาคุยกัน แต่ว่าก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะไปคุยกับน้องอูนเนี่ยผมมีรายละเอียดคร่าวๆเบื้องต้นเป็น breaking news มาพูดคุยกับทุกคนก่อนนะครับ ในประเด็นของอพริเลียนะครับที่ confirm อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ว่าจะส่งชื่อของมาฟริก บีญาเลสลงทำการแข่งขันในสนามหน้าเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูข้อมูลตรงนี้ก่อนนะครับ มาริก เบียเลสเนี่ยก็ถูกส่งลงทดสอบ ครั้งแรกนะครับเป็นจำนวน 2 วันกับ อพริเลียที่ มิซาโนเวิลด์เซอร์กิตมาโกซิโมเซลลี่นะครับในประเทศอิตาลีซึ่งแน่นอนว่า สัญญาณในการ ลงทดสอบของเขากับอพริเลียนั้น มีทิศทางออกไปในทางบวกครับ โรมาโน ซิวาเซียโนเนี่ยซึ่งเป็นผู้อำนวยการด้านเทคนิค นะครับของ อพริเลีย เรซซิ่ง ก็ได้ออกมาเปิดเผย ว่า มันเป็นทิศทางที่ดีมาก นะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่มาริก เบียเลสทำกับทีม ก็เบื้องต้นเลยคือความที่ยังไม่ค่อยสะดวกสบายมากนักกับตัวรถนะครับก็ทีมก็มีการปรับ fitting ต่างๆตำแหน่งเบาะตำแหน่งแฮนด์คลัชเกียร์อะไรต่างๆให้มันเข้ากับมาริก เบียเลสนะครับเวลาในวันแรกเนี่ยเขาซ้อมอยู่ที่1นาที 33.0 ตามหลังเวลาที่ดีที่สุดของอเล็ก เอสปาการโรซึ่งเป็น teammate อยู่แค่เพียง 0.7 วินาทีดังนั้นวันนี้คือวันที่ 2 แล้วก็ทีมก็ได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการนะครับว่าจะส่งชื่อของมาริก เบียเลสลงทำการแข่งขันในสนามหน้าเลยนะครับที่มอเตอร์แลนด์อารากอนศึกอารากอนกลางปี 10-12 กันยายนนี้หลังจากที่ผลการทดสอบนั้นยอดเยี่ยมแล้วทีนี้ความคืบหน้าต่อไปจะเป็นยังไงความคืบหน้าต่อไปครับก็คือเบียเลสเนี่ยจะลงทำการแข่งขันแทนลอเรนโซ ซาวาโดรีซึ่งเป็นนักบิดอิตาเลียนประจำทีมนะครับซาวาโดรีตอนนี้บาดเจ็บอยู่แล้วก็ยังไม่หายดีซาวาโดรีก็จะถอยออกไปพักการแข่งขันในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังแล้วก็รอดูโอกาสนะครับว่าจะได้กลับมาลงบิดด้วยสิทธิ์ wild card หรือไม่ในช่วง ปลายฤดูกาล 2021 ที่เหลืออยู่ขณะเดียวกัน ทางด้านของ มาซิโม ริโวล่านะครับซึ่งเป็น CEO ของ อพริเลีย เรซซิ่ง ทีมก็ออกมาเปิดเผยว่า ดีใจมากที่สามารถเดินตามแผนใหม่ของทีมได้ในตั้งแต่ในฤดูกาลนี้แล้วก็จะต่อเนื่องไปในฤดูกาล 2022 ด้วยเป้าหมายที่สูงขึ้นกับนักบิด 3 คนนะครับอเล็ก เอสปาการโร มาริก เบียเลสจะเป็นนักบิดหลักของทีมตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนับตั้งแต่มอเตอร์แลนด์อารากอนและลอเรนโซ ซาวาโดรีครับจะถูกลดบทบาทไปเป็นนักบิดทดสอบของทีมนั่นเอง ก็ตรงนี้เดี๋ยวมาติดตามกันดูนะครับ ในรายของมาซิโม ริโวล่าเนี่ยก็ออกมาเปิดเผยว่าเรามีความยินดีต้อนรับนักบิดพรสวรรค์สูงอย่างมาริก เบียเลสก้าวเข้าสู่ทีมอพริเลียซึ่งเขามีความรู้สึกยอดเยี่ยมอย่างมากกับการลงทดสอบ RSGP นะครับและแน่นอนรวมไปถึงการทำงานร่วมกับทีมได้อย่างลงตัว นอกจากนี้ริโวล่าก็ยังบอกนะครับว่าเขาคือคนที่ตัวของ มาซิโมเองเนี่ยมั่นใจนะครับว่าเบียเลสจะ ลงแข่งขันให้กับทีมได้อย่างรวดเร็วตั้งแต่สนามหน้าที่มอเตอร์แลนด์อารากอน นั่นคือข่าวที่เป็น breaking news นะครับที่เราได้รายงานไป เอาละวันนี้น้องอูน่าจะพร้อม
Audio Jungle. Audio Jungle.